ช่วงนี้มาติดตามสภาพอากาศกันนะคะ วันพรุ่งนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิลดลงนะคะ แต่ว่าพอถึงช่วงกลางวันก็จะกลับมาร้อนค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ลมหนาวลงมาในช่วงที่กำลังเปลี่ยนฤดู ติดตามในสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงปลายฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงจากช่วงที่ผ่านมานะคะ แม้ตอนนี้จะมีลมหนาวเข้ามา อากาศก็จะเย็นเฉพาะช่วงเช้ากับกลางคืนเท่านั้น กลางวันนะคะ ร้อนค่ะ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จะไม่หนาวเย็นเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้ว เพราะในช่วงกลางวันนะคะ อากาศบ้านเราตอนนี้เป็นฤดูร้อนไปแล้วค่ะ ลมหนาวเข้ามานะคะ ระลอกใหม่ตอนนี้แผ่เข้ามาปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลงได้อีกเล็กน้อยนะคะ ส่วนทางภาคเหนือภาคกลางนะคะ และพื้นที่ภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงได้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทางใต้นะคะ เรื่องฝนไม่น่าห่วงช่วงนี้ฝนน้อยต่อเนื่อง สำหรับพื้นที่ภาคเหนือยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ระหว่างวัน สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและลมแรง อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ระหว่างวัน ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้า ระหว่างวัน ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ ช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นและลมแรงเกิดขึ้นได้ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ระหว่างวัน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ ฝนไม่มากค่ะ ตกได้ที่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาส ทะเลนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ ฝนไม่มากเช่นกันนะคะ ตกได้บ้างที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ มาดูทิศทางฝุ่นละอองในพื้นที่ตอนบนกันบ้างนะคะ มีแนวโน้มลดน้อยลงแล้วค่ะ จากลมที่พัดปกคลุมบ้านเราแรงขึ้นจากลมหนาวระลอกใหม่ที่แผ่ลงมานั่นเองค่ะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ